เพื่อนกูเก่ง
เนี่ยเพื่อนกูมาล่าสุด
มาแล้วดับเบิลยู เอช เรียวไลท์ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยวินแม่งทำบูริโต้อร่อยสัตว์
โดนแดก
เย็ดพ่อมึง <laughs> เหี้ยอะไรวะ
เอ้ยเย็ดเย็ดพ่อมึงอะ
ไอ้เหี้ยกล้า กล้ามึงมึงแค่เลี้ยวตาม
ไอ้เหี้ยแล้วมึงก็มาจิตใจตรงกันมึงมารักไหวไอ้สัตว์เหลือเชื่อเลยบ้านนึงเยอะ
โอ้แหลก
มาเลยเยอะลงทีเดียวกัน
กูไม่เห็นคนลงนะแต่ไม่รู้มี
มีเป็นสิบเป็นร้อยเหี้ยแม่งลงบ้านหลังเดียวกัน
ทำไมกูเห็นว่าหลังไอ้เหี้ยเนี่ย
อืม
ว่าไอ้แถวแถวไหนว่าแถวแถวนู้นน่ะนะไอ้เหี้ย
อะไร
เหี้ยจานเจดิงตึงฟงเนี่ยตายห่าไม่น่าเลย
พูดเหี้ยอะไรวะ
ลำจีนเนี่ย
ก็ชื่อมันอย่างนั้นอ่ะจานเจดึงตุงฟงเนี่ยอย่าง
ไอ้เหี้ยแม่งมาหมดเลยมาทั้งตุ่งมาทั้งพงเลยสัตว์ไม่อยากเชื่อ
เนี่ยถุงข้าวเมาเลยอะถุงข้าวเมา
ลุงเขาเมาอ่ะ
แล้วกูเบอร์ริวไอ้สัตว์มาดิเ
คนแม่งเชี่ยผิด
ออกมาเลยมินิรอบนี้กูมาแล้ว
ฮีย กูยิงไม่โดน ต่อให้
ที่แล้วมีคนใช้แล้วชนะสัตว์
ไอ้เหี้ย ตายแล้วกูยังไม่ได้ยิงเลยไอ้เหี้ย
ไม่เห็นได้ใช้เลยเบอร์ริวอะ
เออหยิบมาไม่ได้เล่นเลย
เก็บเองมาทำไมอ่ะ
เหี้ยหยิบมาเหวี่ยงเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูถือกู
ไอ้กอซ่าหยิบมาไม่ได้ยิงสักนัดเลยว่ะไอ้สัตว์นี่ก็
ไอ้
จำนะ
เหี้ยเลย
เหี้ยอุตส่าห์อุตส่าห์เสี่ยงชีวิตวิ่งไป
เออ
อ่าแป๊บนึงเอ่ยตัวไหนเอ่ย
เฮ้ยของดีก็เห็นแล้ว
ไอ้เหี้ยเพื่อนเพื่อนกูเล่นปืนนอกเมตาอีกแล้วไม่อยากเชื่อเลย
ไม่ไม่ไม่ใช่ลูกรักกูไอสัตว์กูไม่เอา งั้นเรียก
เหี้ยร้อยแปด
นี่ไง
หาลูกรักกูไม่เจอ
sniper แอลเอ็กซ์
นี่นี่นี่ไอ้เจนลูกรักมึงเนี่ยอันนี้เลยไอ้เหี้ย
ดี
โอ้โหพ่อมึงเหอะ
อุ้ยอันนั้นกูชอบอันนั้นกูชอบ
เฮ้ยกูเจอลูกรักไอ้เนี่ยนี่
ดูแลไอเนี่ย
เฮ้ยอันนั้นชอบอันนั้นก็ชอบ
เจอแดงเกิลไอ้เหี้ย
ดูแลไอเนี่ยแล้วอาร์ แปดเลยเหรอไอ้ ไอ้เย็นพ่อมึงระเบิดเองแล้วไอ้สัตว์ ได้เลยธรรมดาจากไปเร็ว
เหี้ยโอ้ยระเบิดกันเอง
แม่งอาราวักบาลตูมไป
อัลลาวักบอลอะไรจะตายคนเดียวเลยน่าเศร้ามากเลยชีวิต
เอออย่าร้อนเดิน
เขาแม่งไม่สำเร็จเหรอวะ
ไอ้เหี้ยเขาเฟลไอ้เหี้ย
จะทำไม่สำเร็จ
เฮ้ย
เหี้ยเจอไทยโพลิส
ขึ้นเลย mission fail get to make some
ฮะ
แต่ว่าไทยฟลิตไอ้เหี้ยโดนยิงไปแล้วไอ้เหี้ยตำรวจ
mission fail
กู
Get the fuck up.
Bro what เนี่ย
เหี้ยไทยโพลิสคาเขาหัวกบาลไปเลยสัตว์
ไปได้คูณแปดว่า
เอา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 เหี้ยบุกขลามอ่ะเดี๋ยวบุกขลาม
ปก
เดี๋ยวเก็บไปให้เดี๋ยวเก็บไปให้
ปกติปกติเวลาเขาลงสนามเขาถือแต่ปืนพกไงไอ้เหี้ย
เขาเอาเอานี่ไปเลยอะ
ไอ้เหี้ยเจอคาเข้าไปไม่รู้ทำไงเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยดีบีดีบีเว้ย เขาเล่นดีบี
ไอ้ทำไมมีคนใช้ปืนรั่วๆ เอ็ม สิบหก ไงเหี้ยมึงบ้าว่ะใช้ปืนเหี้ยเนี่ย
เขาไม่มีเขาไม่มีช้อยส์เลย
มัน
เขามีแค่นั้น
มัน มันช่วงนัวไงหยิบเหี้ยอะไรได้หยิบเรื่องวะ
อะไรขึ้นมือ
ไอ้มึงบ้าเนี่ยไอ้สัตว์ปืนนี่
ช่วงนัวไอ้เหี้ย
อะไรขึ้นมือหยิบหมดครับไอ้เหี้ย
ก็เลยไงปืนก็คือปืนนะยิงไปเถอะ
เหี้ย
ไอ้เจ๋กูเจอลูกรักมึงแล้วเว้ย
ขอแค่ยิงได้กูพอใจละ
กระสุนมันออกไปโดนหัวมันก็โอเคเลย
มันจะไม่โอเคเราออกไปแล้วมืดแดกอะ
แค่แม็กดำ sniper
เฮ้ยมีแล้วมีแล้ว
แม่งนำ sniper ใส่คาได้ป่าวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย เอ็ม ยี่สิบสี่ว่ะ
ใส่ใจได้นะเว้ย
ไม่เป็นไรเหี้ยไม่อยากได้ไม่อยากได้แคร์ตอนนี้
ใส่ใจ
เฮ้ยเออถ้า reload เปลี่ยนใหม่นี่ว่ะ
ไฮยีไฮยีเก็บสองอะอาริโซนาไอ้อะโดนไปดิ
อาริโซนา
เยี่ยมเชียวอยู่อเมริกากูไม่กล้ายิง
เอ้ยมึงมึงดูมึงดูวีหกกันดิวะไอ้เหี้ยเฮ้ยมีเหี้ยปลาของ
เฮ้ยเยี่ยม อะไรอ่ะ ไอ้วัวไอ้วัวด้วยวัว
ไอ้ท่าใหม่ว่ะของใหม่ของใหม่
ไอ้เหี้ยปลาของ
มีของดีเลย
อะไรวะ
อาร์เอฟข่าวไอ้ปลาแม่งแบบ
ไอ้เหี้ย
แดกหญ้าเพลินๆไม่ชอบเลยปลาแม่ง
อะไร
น่ากลัวมากเลยชีวิตไอ้สัส
อะไรพวกมึงเนี่ย
นี่วุ่นวายวุ่นวายวุ่นวายมาก
เออเฮ้ยเฮ้ยของดีอ่ะแต่ดูใครเอาไปริ้วอะ
ไอ้รู้ว่าวุ่นวาย
ไม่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 เอา
ตายแล้วไอ้เหี้ย
เอาว่าไม่มันเลยใครเอาไอ้เฮียนี่มา
เอ้ยเอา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 ทิ้งไว้ทิ้งไว้มาร์กไว้
เหี้ย
คุณท่านเลย
ไม่ตลกเลยอ่ะไม่เห็นไม่เห็นหน้าเลยในกระจกมันก็ขำเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย Daily Motivation ไงก็
ไอ้แบบไอ้มึงเดินผ่าน กระจกสักที่หนึ่งแบบ รถไฟรถไฟฟ้าเดินไปเจอกระจกเลยมันก็ขำหน้าตัวเอง
Bro <laughs>
คนยังไงวะไอ้เหี้ย
Are you okay bro? <laughs>
เหี้ยแล้วทุกคนก็จะมองเป็นเหี้ยว่า
แล้วมึงหันไปหาเขาเขาจะขำเขาจะกั้นขำนิดนึง
ก็จะ
ไอ้เหี้ยคุณพันมาไง
ไอ้เหี้ย
เหี้ยหน้าเหมือนขี่ควายว่ะ
เป็นทุเรศเว้ยทุเรศสุดไปเลยเว้ย
Bro Bro ขี่ควายขวานคู่ Bro Bro แม่งขี่ควายขวานคู่เหี้ยโคตรโหด
โคตรแรงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยก็ได้แดกไอ้สัส
ได้ขนมต้มเนี่ย
ได้แดก
มันชื่ออะไรชื่อขนมต้มไปเลย
โอ้ยไอ้เหี้ย
ไม่ชื่ออะไรผมชื่อขนมต้มเหรอ ยังไงตลกนะเว้ยเฮีย
มันไม่ขำเลยอะไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันไม่ฮากันหรอตอนนั้นอะตอนบางระจันเขาไม่ตลกกันเองเลย เฮียมันชื่ออะไรวะแบบชื่อขนมต้ม
ไอ้เหี้ยช่วงช่วงนั้นเป็นแฟเป็นช่วงนั้นเป็นแฟชั่นไงไอ้เหี้ยเหมือนฮิตเลอร์อะ
นี่มันโคตรไม่โคตรจี้จุดเลยด้วย
แม่งแม่งต้องมาแบบเอ็งชื่ออะไรวะขนมต้ม <laughs> จบเลยไอ้เหี้ยจบเลย
มันตกเก้าอี้เลยอย่างนั้นละ
คว่ำเลยเหี้ย
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยขี่ขี่ควายอยู่ล้มเลยอะ
เฮียไอ้บัวยังอยู่อีกวะ
อะไรวะเหี้ย
เฮียตกตกควายเลย
เหี้ย
ไอ้เหี้ย จะหนวดเคี้ยวแม่งสุดยอดไปเลยสัตว์แม่งขี่กระบือ วี แปด ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย เหี้ย
เจ็ดร้อยแรงควายเหี้ย
สี่สูบวางกลางอะแบบ
<laughs>
ไอ้เหี้ยวางหน้าสองอันวางหลังสองอันอะไอ้เหี้ยวางกลาง
ไอ้เหี้ยแม่งเรียงเป็นกระดูกสันหลังเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยท้าย
ไอ้เหี้ย
ท้ายควายมีอะไรไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยคาอยู่ข้างหลังไอ้สัตว์
นี่มันเปิดท้ายแน่วะไอ้สัส
เอ็มอะ
เออไอ้เหี้ยเปิดท้ายควายออกมา
เหี้ยไมโบแม่ง ไมโบแม่ง four wheel drive เหี้ย <laughs> วิ่งไป all terrain
ไอ้เหี้ยเปิดเปิดท้ายควายมาเจอธนูไอ้ก็ไม่อยากเชื่อเลย
เออ เหี้ย ไม่แปะป้ายสี่คูณสี่เลยแบบ
<laughs>
โคตรโคตรมีมเลยเหี้ย
โคตรเหี้ยเลยสัสไอ้เหี้ย
โอ้กูพังเลยแบบ
เฮ้ยไอ้ก้า
อะไรวะหนุ่ม
กูมีแฟร์
ไปเอ้ยยิงยิงเลย
แปล
เออ
ยิงเลยรอเล่น
ยิงเลย
เฮ้ย
รอเล่นเอ้ยนี่
ตอนนี้
เข้าวงกันเลยสัตว์
ไงข้างหน้าข้างหน้าเราพอดี
<laughs> ยิงเลยตอนนี้ก็ ก็จะ
เอ้ยเอาข้างหน้าข้างหน้าไปยิงข้างหน้า
อืม
เลย
เดี๋ยวกู
<coughs> ไหนเข้าวงไหนมันหนุ่ม
เดี๋ยวขับให้เดี๋ยวขับให้
คือตอนแรกกูกำลังจะพูดว่าไอ้เหี้ยวงกินน้ำชิบหายเลยสัส
อันนี้เฮีย
<laughs> ไอ้เหี้ยคุยกันแป๊บเดียวฟาร์มมึงเสร็จไอ้เหี้ยสิบเจ็ดคนแล้ว
ไปเรื่อยๆอ๋ออ๋อ
อย่างน้อยคุณวัวเขายังอยู่
ไอ้เหี้ยถึงถึงว่าแล้วมีมีรู้ตัดหลายเกมจังเลยเหี้ยกูเข้าใจแล้ว
อ๋ออ๋อ อืมเดินเดินเดิน
เหี้ยมันสร้างงี้นี่เอง
ยังเกิดเกิด
อ้าว
อุ้ย
มันไม่มันไม่พังให้กูอะ
นิดนึงนิดนึง
ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถอยได้
โอ้ย
เออ
ไปซ้ายนี่ไหม
เอาสิ
ได้
เอาซ้ายหรือขวา
เอาหน้า
นี่ดีกว่า
โอเคอ่าแบบนั้นเนาะ
เอ่อ ประธานเอสะพาน
ถ้ามึงโดนดักสะพานกันไม่ใช่ความผิดกูนะเว้ย
โอเค
มึงตัดสินใจ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
กันเอง
ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นความผิดไอ้จิต
โอ้ยความผิดไอ้
อ้าวไอ้
เอ้ย
เจ็ด
เหี้ย
เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริง <laughs> โห
อ่าเหี้ยภาวนานะไอ้สัตว์
ดูดิไอ้ที่เนี่ยปั๊มยารอแล้วนะไอ้เหี้ย ดูเต็มหลอดเลยไอ้เหี้ย
หยิบปืนขึ้นมา
ไม่ได้ช่วยครับไอ้เหี้ย
เอาละเราจะไปด้วยความเร็วสูงกันนะครับ
ปืนขึ้นมา นี่ความเร็วต่ำ
ถ้ามึงขับแค่นี้มึงเรียกเร็วไอ้เหี้ยตะฆ่ากูเหอะ
ร้อยแล้วร้อยแล้วเนี่ย
เฮ้ยใครวะเหี้ยเฮ้
เฮ้ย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 ไอ้เหี้ย โอ้โหกูควักเบอร์ริวรอเลย
ย ดีนะไปแล้ว
มาเนี่ย วิกเตอร์กูมาแล้วมา
เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนเข้าบ้าน
อย่าอย่า
แทงเลย
เฮ้ยเหี้ยตกใจเลยสัตว์
อย่า
โอ้ยโอ้ย
อย่า
อ้าวไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไป
ไปไป
ช่วยด้วย
ไป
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 ช่วย
ไป
ไป
ด้วย
ไปไปไป
ไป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 
ไปไป ไปไอ้เหี้ยรถระเบิดวิ่ง
อ้า
อ้าว
ไอ้
อ้าว โอ้โห
พวกมึงตัดสินใจกันเองนะเว้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยความได้ไงวะไอ้สัส
กูกูกูล้มแล้วกูเห็นรถคว่ำเลยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัส
ยางแตก ยางแตกยางแตก ยางยางแตกเอิร์ธยางแตก
ไอ้เหี้ยความเลยวันเหี้ย
ยางแตกเลยรถแม่งเด้งเร็วคว่ำเลยสัส
โอ้ยเหี้ย
อ่าชอบจริงๆไอ้เหี้ยเสียงกรีดร้องคน
ยีคาวแมนเดี๋ยวเจอคาวแมนกูหรอก
เหี้ยมึงเลิกเอาชื่อที่ได้มา
ซี เอ็ม
เมน
พูดถึงนี่อะไรเลย
คอมเมนเนี่ย
อ่า
นี่ทำไมต้าเดี๋ยว
ซีเอ็ม
เหี้ยทุกวันนี้กูมีหลายชื่อชิบหายเลยไอ้สัส
จะจบ
เหี้ย
แล้วแล้วที่นิวซีแลนด์เขารู้ว่าเป็นคาวแมน
ไม่รู้ไอ้เหี้ยอย่ารู้เลยไอ้สัส
เดี๋ยวบอกให้ไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวในไลฟ์บอกให้
ไม่ต้องเข้ามาอีกไอ้เหี้ยกูจะแบนมึงทิ้งจากไลฟ์กู
เดี๋ยวกูสมัครใหม่
นายหีกูเปลี่ยนชื่อแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวกูตามไป
จะตามไปทุกที่ แล้วกูจะไปตบมุกแกจิต
ไอ้เหี้ยก็เหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยไลฟ์เมื่อวานไม่มี
ไหนทดลองหน่อยดิเจ
มีสองคนเนี่ย
กูจำไม่ได้ว่าว่า กูอยากภาษาอังกฤษที่พอได้ไหม
คิว ไอ อะ
เออมีกี่ คิว ไอ วะ
มีมากกว่ามึงเยอะไอ้เหี้ย
คิวไอลดเลยนะเว้ย
เฮียกูกูสงสัยมานานมากเลยเว้ยมึงตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ
ตอนแรก
ตั้งใจ
แล้วสรุปมึง
ก็จะเขียน
แหละเออ
ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจวะ
ไอคิวแหละไอ้เหี้ยตั้งใจ
ล่ะ
ตั้งใจให้เป็น ไอ คิวเฮีย
เออ
<laughs>
ตั้งใจให้เป็น ไอ คิว ไอ้เหี้ยมึงเขียนผิดเอง ไม่ต้องกลัวสีฟอร์มหรอกด้วยเออมึงเสียฟอร์มไปนานละ
ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ก็
ไอ้
ไม่มี
ไอ้
เหี้ย
ฟอร์มให้มึงเก็บแล้ว
ไอ้เดี๋ยวอะ
ไม่มึงฟังกูฟังกูฟังกูไม่ใช่ครั้งแรกไอ้เหี้ยที่กูเขียนผิดอะไม่ใช่ครั้ง
ไอ้เหี้ย
ไอ้เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวมึงอะไอ้เดี๋ยวมึงอะ
แรกเออไอ้เดี่ยวก็เขียนผิด
ฮันเหนียวไอ้อะ
ไอ้เหี้ยมึงเอาจริงว่าล่ะกูเขียนกันมาเกือบปีแล้วเว้ย ไอ้เหี้ยคือคือคือมันคือมันไม่มีใครมาแบบไอ้เหี้ยบอกกูว่าไอ้เหี้ยมึงเขียนผิดนะเนี่ยกูก็ไม่รู้
เหี้ยมึงเขียนฮันเหนียวไว้เกือบไป
กูไม่ได้ใช้ภาษาเหี้ยนี่มานานมากเลย
ไม่เป็นไรเอส คนเราผิดพลาดกันได้
คนละโง่กันได้ไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ย แต่ไอคิวไม่เป็นครั้งแรกจริงว่ะที่เขียนแล้วผิด
ไม่ให้ให้อภัยไม่ได้
พลาดเลยพลาด
เออแม่งโคตรพลาดอะ และปัญหาคือไอ้ควยนี่มาเจอด้วยอะ
แล้วเห็นกันหมดเลย
อ๋อกูก็ว่าทำไมกูไม่เห็น Soldier ไอ้เหี้ย
หลายคนด้วย
<laughs> ทำไมกูทำไม ไอ้เหี้ยทำไมกูไม่เห็นไอคอน
โอ้ย
กูเล่นเกมอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยลงข้างล่างไม่หนุ่ม
Soldier ไอ้เหี้ย
โอ้วัด
เลื่อนเลื่อนหน่อยดิกูไม่มียศเลื่อนคนเว้ย
ได้ได้ได้สุดยอดเลย
เพื่อนมึงขำสุดยอดมากกดไลค์เลย
เจร้องทรงกับแบดให้ฟังหน่อย
ตรงตรงยังเจดแต่แบดยังบ่อยนะเว้ย
กูไม่เคยฟังเลยนะเว้ย
มึงให้บัตเตอร์เฟิร์นเขาร้องเพลงให้นะไอ้เหี้ย
กูก็ไม่เคยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเด็กอนุบาลก็ชอบมากด้วย
เออ เออกูเห็นแล้วแม่งอยู่ในข่าวไอ้เหี้ย
อ่า บิด
ดำน้ำ
อะไรนะ
ล่าไง
ดำน้
อะไรนะตื่นตีสี่ไปเลยอะโอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยร้องทรงอย่างแบดให้ฟัง
โอ้วัด
ำไอ้สัส
เออ
เร็วๆเจดอยากฟัง
เอาก็นี่ไงให้เอิร์ธร้องให้เอิร์ธร้องให้เอิร์ธร้อง
น้องๆน้องๆยังร้องได้เลยนะเว้ยแล้วให้กูร้องทำควยอะไรอะ
ให้เอิร์ธร้องเอิร์ธร้องเป็น
มึงเรียนมึงเรียนดนตรีมาแล้วไอ้เหี้ยร้องเลย
เออให้เอิร์ธร้องเลยเหรอ
เอิร์ธร้องเป็นเอิร์ธร้องเป็น
ไม่ไม่พวกกูไม่เรียนดนตรีพวกกูเรียน
ร้องไม่เป็น
art
ไอ้เหี้ยกู ฮะ ขอใหม่ดิ
ไม่มันมีมันมี art ให้เรียนพวกกูเรียน art
กูว่าเรียน art ไอ้เหี้ยกูว่าเด็ก art ไอ้สัส
แล้วเนี่ยก็
เราร้องร้องเพลงไม่เป็นเลย
ตีซีกับมาเตอร์
ใช่
โมติดรอยอะ
คนเหี้ยอะไร
<laughs>
โอ้โห ทำงานบ้าไม่ใช่เรา
เรียกกูไม่หยุดเลยเรียกกูไม่หยุดเลย
ไอ้
เรียกเรียกกูไม่หยุด
คนเหี้ยอะไรชื่อข้างๆขวาไอ้เหี้ย
เป็นเกม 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 อาร์พี
เออเหี้ย
จีแม่งไอ้เหี้ยแม่งขึ้นขึ้นนี่เลยด้วยเนี่ยขึ้น
ขึ้น quest ขึ้นบนหัวกูไม่หยุด
ขึ้น announcement อะ ขึ้น announcement ไอ้เหี้ย แบบเหมือนแม็กเซิร์อะ
เหี้ยคนเหี้ยชื่อตรงข้ามขวา
เวลาเวลาตีของแตกมันจะขึ้นอะ
เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
แบบนะหาของอยู่ ไอ้สการเรล เล่นสการเรลดีกว่า
วิ่งไปดิ
แม่ทำกับข้าวตอนไหนอะ
ตอนนี้
ทุกตอน
ไอ้กับกะเพราเหมือนเดิมก็ได้แม่อร่อยดี
ไม่เอาไม่ทำ
ติดตามชมตอนต่อไปนะเว้ย
อืม
ไม่ทำไอ้เหี้ยแดกทำเองไอ้สัส
เออไม่ทำแดกเองไอ้สัตว์
เออ
เนี่ยแม่นานๆวินจะกลับมาเล่นกับเพื่อนเนี่ยวินบ่นให้แม่ฟังหลายรอบละ
อะไรมาวินไม่ชอบดาวเหี้ยเลยไอ้สัตว์
<laughs>
<laughs>
เนี่ยแม่ดีใจกับวินหน่อยดีนานๆเพื่อนวินจะกลับมาครบสี่คนเนี่ยตีเนี่ย
เย
ไอ้เหี้ย
เออเหี้ยมัน่เหมือนสี่ร้อยคนเลย เออดูยิ่งใหญ่มากเลย
เออ มันดูโคตรยิ่งใหญ่อะ
เหมือนแบบกูมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบรูป
<chuckles> จำได้ครบทุกจำนวนด้วย <chuckles>
ยังมันลืมนัดพระหมายมาไม่บายเหี้ยเราหายบ้าน เออ
โดนทิ้งไอ้เหี้ยพระโดนทิ้ง
Bro where the fuck <chuckles> หายไปไหนกันหมด <chuckles>
ไอ้เหี้ยมันเอาไอ้เหี้ยวันนี้เขาไม่ทำกับข้าวกันก็หายไปไหน เหี้ยมึงต้องรู้สึกไงวะ พระเขาไปไม่นัดมือ
มึงว่าถ้ามึงจะบวชมันจะตื่นสายป่าวะไอ้เหี้ย
โอ้เหี้ยหาย <chuckles>
นั่งอยู่ใต้ต้นไม้คนเดียวโดดๆเดียวๆไว้
เออเสียใจด้วย
เพื่อนหายหมดเลย <chuckles>
ไอ้เดี๋ยวมาจากป่าเลยไม่เจอใครเลยยังไม่เศร้าด้วย
<laughs> ทุดงมาแต่ไกลอ่ะ
ไอ้เหี้ยมามาเดินตั้งนาน <laughs> จบ
โอ้ยแหลก
ยังมึงไปไหนกันล่ะ
โลโก้ เวดโด
ทำไมไม่บอกกู
อือ
มึงจะใส่ inner ทำเหี้ยอะไร
เก่ง
มีใครพอจะมี painkiller ไหมมี energy drink เก้าขวด
กูมี energy drink แปด
ฮะเท่าไรนะ
กูมี สอง
เก้า
<chuckles> เก่าเลยเหรอ
มึงเอามาจากไหนเยอะแยะวะ
ไอ้บ้านมุงแม่งมีสิบขวดแต่กูยังตกใจอยู่เลย
ไอ้เชี่ยไม่มีแต่ energy drink อะตัด painkiller ไม่มีสักอันนี่พ่อชอบแดกน้ำเหรอไอ้เหี้ย เบาหวานแดกตายห่าหมดเมืองเลยสัตว์
ซีฟน้ำเลยอร่อย
Stay hydrate brother
ไอ้
เฮ้ย
โอเค
<chuckles>
เหี้ย
กูมี
stay hydrated เลยแบบ
กูมีโซดาสิบขวดแล้วโอเค
มึงมีโซ
เพื่อนเพื่อน
เออหมู่บ้านมึง
โอ้โห
เพื่อน
ไม่ป่วยแล้วไอ้เหี้ย
เพื่อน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 กูโซดาซิงค์
เว้ยทองเลย
โซดาซ่าน้ำสิง
เนี่ยไอ้เหี้ยมึงดูดูทำไมถึงล้างเนี่ยดูเพิ่งแดกเลย
ไอ้เหี้ย
ตายห่ากันยกเมืองไอ้เหี้ย
ตายหาไปหมดลูกอะ แดงเหี้ย
ซีฟน้ำ
เหี้ยวันวันมีแต่โฮโลไอ้สัตว์แล้วก็เหี้ยเกาะหนึ่งเว้ยของมึง ใช้ชีวิตกันอยู่ได้ยังไงเนี่ยกูไม่เข้าใจ เอาบง มึงมาแล้ว
รถ รถ
รถ
รถ
นั่นสิรถ
มาแล้ว
รถรถเท่าไหร่ไอ้เจ๊รถเท่าไหร่
รถอยู่ไหน
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แลกแจกแถมสิบสองสิบสองทุยเฮีย
กูลั่นมักแม็กนี่เข้าไป
ไอ้นี่เดือนหนึ่งแล้วคุณโอ้คุณไม่ move on นะคุณเจต
<laughs> เดือนหนึ่งแล้วเหรอ
เออคุณไม่ move on
กูไม่ค่อยช้ อปปิ้ง
ไม่คุณควรจะรู้เว้ยว่า
มึงรู้ไหม
ปีนี้ปีอะไรเจต
สองพันสามสิบ
สองห้าหกห้าเปล่า
นี่อะไร
สามเลย
หกหกหกดีอ่ะ
สองพันเจ็ดสิบเจ็ด
ที่ไหน
คุณรู้ป่าวว่าสามปีที่แล้วไม่ใช่สองพันสิบเจ็ด
เว้ยเจ็ด เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
อะไรเนี่ย
อย่าไปเศร้าด้วย
<chuckles>
<laughs>
เหี้ยว่าสามปีที่แล้วไม่ใช่สองพันสิบเจ็ด แต่มันเป็นสองพันยี่สิบ จะเสียใจด้วย
ทำไมไอ้เหี้ยหมามึงตายเหรอ่ะ
ร้องไห้ ใช่
เออหายไปได้สามปีเหี้ยกูจำผิดมาโดยตลอด
เป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ยไอ้สัตว์
กูรู้ว่ากูคิดว่าสามปีที่แล้ว
อยู่ดีๆมึงก็มาส่งแซด
ตรงยังแซดแซดยังบ่อย
ไอ้เหี้ย inner inner มาเต็มไอ้เหี้ย
<chuckles>
กูเอาแฟลชแบงมาทำเหี้ยอะไรที่ไหน
เพื่อนกูเป็น actor
เฮ
คือถ้ามึงจะไม่เข้าวงมึงก็บอกกูด้วยเว้ย
้ยขึ้นรถ
เอ่อไหนรถอะ
ตรงนี้
อ๋อนะ เราลงไป
เอ้าเหี้ยติด
ตรงนั้น ตรงนู้น
เอ้ยไอ้เจ๋รถล้อแล้วมากดรถดิ
มานี่ดิอยู่นี่ เจอครึ่งทางเนี่ยมาเลย
เจอครึ่งทาง
ยิงเว้ย
ชนปักไอ้เหี้ยจบ